สวัสดีครับผมชื่อสันติรจนวลิตชื่อเต้ยครับ ก็วันนี้มาตรวจบ้านครับก่อนส่งมอบก่อนโอนครับ สำหรับโครงการพฤกษานะครับสิ่งแรกคือในส่วนของชอบในส่วนของทำเลที่อยู่ใกล้สนามบินในอนาคตอันใกล้จะเป็นสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะครับก็เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นทำเลที่ มีอนาคตด้วย เอ่อที่ใช้ของชัดเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่เขาได้ใช้บริการแล้วเขาประทับใจครับแนะนำต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยขอใช้บริการด้วย ดีครับทุกคนขยันขันแข็งในส่วนของการตรวจบ้านด้วยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะพี่เต้ย
โอ้เต็มสิบไปเลยครับ